ไปดูการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดนราธิวาสกันบ้างนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสครับนำภาคส่วนที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ทำความสะอาดตลาดสดเทศบาลเมืองนราธิวาสสร้างความมั่นใจแก่พ่อค้าแม่ค้าและผู้มาใช้บริการ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนำภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งพ่อค้าแม่ค้าและจิตอาสาร่วมกันทำความสะอาดตลาดสดเทศบาลเมืองนราธิวาสภายใต้โครงการ Save นาลานาลา Save พวกเราจะร่วมมือร่วมใจก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันด้วยการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณพื้นผิวภายในถนนตลาดสดรวมถึงโต๊ะเก้าอี้และกันศาสตร์นอกจากนี้ยังช่วยกันกวาดล้างเช็ดถูพื้นผิวสัมผัสต่างๆเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าภายในตลาด
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะ ก็มีการเน้นย้ำให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังและดูแลตนเองรวมถึงครอบครัว ด้วยการปฏิบัติตามที่สาธารณสุขกำหนด ทั้งการฉีดวัคซีน การสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง และการหมั่นล้างมือ หากรู้สึกไม่ค่อยสบายควรตรวจด้วยชุดตรวจ เอ ที เค เพื่อเป็นการป้องกันและยับยั้งการแพร่เชื้อไปสู่ครอบครัวและก็ชุมชนค่ะ
นี่นะครับแต่ละพื้นที่เนี่ยตอนนี้ก็ต้องคงต้องเฝ้าระวังกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนล่ะ
ใช่ค่ะ อืม
ให้ออกมาฉีดวัคซีนนะครับใครที่ได้รับเข็มหนึ่งไปแล้วเข็มสองไปแล้วหลังจากฉีดเข็มสองไปแล้วสักประมาณสามเดือน
ค่ะ สามเดือน
ก็สามารถที่จะไปกระตุ้นเข็มสามเข็มสี่ได้
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะ